สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาคุยเล็กๆน้อยๆนะเกี่ยวกับบ้านพักคนชรานะแชร์ประสบการณ์นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่บอกว่าฉันเกษียณแล้วเวลาแก่ตัวลงอ่ะฉันไม่อยากกลับไปอยู่เมืองไทยฉันอยากจะอยู่บ้านพักคนชราที่นี่นะคะเราอยากจะบอกว่านะคะ ถึงเราจะแก่ชราหรือว่ามีเงินอ่ะเราก็ไม่สามารถอยู่บ้านพักคนชราได้ทุกคนนะคะเพราะว่าเราจะ แชร์สองเคสให้ฟังเนาะ เคสแรกนะคะเป็นคุณตาที่แบบว่าอยู่กับคุณยายมาทั้งชีวิตนะคะแล้วก็อยู่ๆคุณยายก็มาป่วยนะคะแล้วก็ต้องไปอยู่บ้านพักคนชราอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้คุณตาเขาก็บอกว่าฉันน่ะก็ชราเหมือนกันฉันอยากจะไปอยู่กับคุณยายอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็ทำเรื่องไปที่เทศบาลนะคะว่า ขอแบบทำเรื่องเข้าไปอยู่บ้านพักคนชรากับคุณยายอะไรเงี้ยทุกคน แล้วแกก็ถูกปฏิเสธทุกรอบนะคะเหตุผลก็คือคุณสมบัติไม่ถึงนะคะทุกคนถึงจะชราถึงจะมีเงินจ่ายค่าบ้านพักคนชราเนี่ยแต่ว่า คือ เขาใช้สิทธิ์ที่แบบว่ามีคนดูตามบ้านอยู่ได้อะไรเงี้ยเขาไม่จำเป็นต้องไปอยู่บ้านพักคนชราอะไรแบบนี้ทุกคนเคสนั้นก็ถูกปัดตกไปนะคะ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะอันนี้คุณสมบัติถึงนะคะเป็นคน ที่มีอายุเยอะแล้วแล้วทีเนี้ยก็ออกแนวหลงหลงลืมลืมๆนะคะแล้วก็มีคนไปดูตามบ้านแล้วหลายฝ่ายก็มาดูแล้วว่าเออคุณตาไม่สามารถอยู่ บ้านได้อีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ทุกคนคุณตาก็ไม่สามารถเข้าไปอยู่บ้านพักคนชราได้อยู่ดีนะคะเหตุผลก็คือนะคะ เต็ม แล้วก็จะต้องรอคิวนานมากๆนะคะแล้วเคสนี้ก็คือคุณตาตกบันไดเสียชีวิตนะคะเพราะว่ารอคิวนานมากนะคะทุกคนนั่นแหละอยากจะบอกว่าถึงเราจะชราถึงเราจะมีเงินเนี่ยเราก็ต้องรอคิวตามคิวนะคะทุกคน แล้วทีนี้เราอยากจะบอกว่าทุกคนอ่ะไม่ได้เงินเกษียณเท่ากันนะคะมันอยู่ที่แบบว่าเราจ่ายเงินให้ให้รัฐในรูปแบบภาษีไปเยอะแค่ไหนการทำงานกี่ปีอะไรแบบนี้ทุกคน แล้วทีเนี้ยบางคนก็อาจจะได้แบบว่าเงินเกษียณเต็มถ้าเกิดอยากจะอยู่ที่เนี่ยแล้วก็ อาจจะมีเงินฝากอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างได้สบายนะคะ แต่ก็จะมีอีกหลายคนเช่นกันที่แบบว่ามาทำงานที่เมืองนอกไม่กี่ปีสิบกว่าปียี่สิบปีสามสิบปีก็แล้วแต่แล้วก็ไม่ได้มีเงินฝากส่วนตัวนะคะแล้วก็ อยากจะบอกว่าบ้านพักคนชราที่เนี่ยไม่ถูกนะคะทุกคนแพงมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนเราเป็นคนไทยอ่ะเราชอบอาหารไทยนะคะ เราชอบกินขนมจีนน้ำยาป่าทุกคนชอบผักเยอะๆแล้วก็เวลากินผลไม้เราอยากได้ผลไม้สดๆซื้อทีกินเป็นกิโลกิโลอะไรเงี้ยทุกคน คือ แล้วอาหารบ้านพักคนชราที่นี่ก็ไม่ตอบโจทย์สำหรับเรานะคะ ทุกคนมันจะเป็นเมนูซ้ำๆนะคะ ที่สลับกันไปสลับกันมาในแต่ละอาทิตย์นะคะ ทุกคนแล้วก็อาหารเช้าก็จะประมาณนะคะ ขนมปังทาแยม มีชีสมีแฮมอะไรแบบนี้นะทุกคนมันไม่ตอบโจทย์สำหรับเรามากๆนะคะ เราคิดถึงทุเรียนทุกคนเราต้องกลับไปเกษียณที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่ตัดสินใจว่าจะอยู่หรือไม่อยู่นะคะ แต่สำหรับเราอ่ะกลับเมืองไทยแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะบ๊ายบาย